เอาโอเค เอาชีวิตรอด กลางทุ่งนานะฮะ อันนี้คือ ขาไก่บ้าน นะฮะน่องติดสะโพกนะฮะ ไก่ที่เป็นไก่ขนาดใหญ่อะยังเหนียวเลยล่ะเกินว่าไก่ลาบ ทำอย่างอื่นไม่อร่อยหรอกต้องลาบอย่างเดียวนะฮะหนังหนามากเลย หนังหนามากตอยาวเลย ตอยาวแสดงว่ามันต้องอายุเยอะแล้วนะฮะโอเค งั้นเราก็มาเริ่มเมนู อันแสน แซ่บมากของเราดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราก็จะหั่น เป็นชิ้นๆก่อนโอ้หั่นก็ไม่เข้ากันเลยตาย หั่นเข้าไหมเนี่ย ไม่เข้าเอาหั่นเป็นชิ้นๆนะฮะสับให้มันเป็นชิ้นๆนี่แหละ โอเคนะฮะ เราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะฮะโอ้หนังเนี่ยหนามากเลย โอเคขั้นตอนต่อไป เราก็หั่นตะไคร้เลยนะฮะ หั่นตะไคร้เลย โอ้เอาสมีดคมหมดเลย <laughs> หยาบคัก มันจะมีดข่อยบานเลย เอาตะไคร้ไป เอา โอเคตามด้วยใบมะกรูดนะฮะ หั่นเป็นฝอยก็ได้หั่นหยาบๆก็ได้นะฮะหั่นนิดนึง โอเค เราก็หั่นไป ใบมะกรูด แล้วก็ เหมือนเดิมครับกระเทียม <laughs> กระเทียมนะฮะแกะเนี่ย ใส่ไปในครกของเรา ไม่ได้หั่นครับโอเค ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป พอดีกับ แค่นี้พอแล้วมั้ง กระเทียมเสร็จใช่ไหมฮะ พริกไทย ใช้แค่นี้พอนะฮะพริกไทย ส่วนปรุงผมก็จะใช้แค่นี้นะฮะเพราะว่า เราต้องการแค่มีกลิ่นตะไคร้แค่นี้พอข่าก็ไม่ได้ใส่หอมแดงไม่ได้ใส่นะฮะพริกไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่ได้ทำไก่ใต้น้ำแต่ว่าวิธีการจะเหมือนกันเราจะใช้การกั่นแล้วก็เอาแบบเป็นไก่แบบ อบสมุนไพรไปเลยนะฮะ จากนั้นก็ โขลกแบบหยาบๆนะฮะโขลกให้มันพอหยาบๆนะฮะโอเค โอเคนะฮะเมื่อเราโขลกเสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมมาลงหม้อเลยนะฮะ โขลกเลย ไป เอาลงไปเอาลงไป มันนึกกึกกึ๋ยมันนึกกึกกึ๋ย โอ้ เอาใส่น้ำเสร็จนะฮะ แล้วก็เอา ตะไคร้ลงเลย ไป ใจเลงๆใจเลงๆ ใส่เข้าไป อันนี้มัน ไม่ใช่การนึ่งมันก็คล้ายๆการนึ่งนะฮะแต่เราจะ ทำให้มันมีน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกไปในตัวเลยนะฮะ ก็คือหมายความว่ามีน้ำมันจะสดแน่อีหยังเสียนะ ล้างครกเขาเรียกว่าน้ำนัว น้ำล้างครกนะ ใส่ผสมลงไปเขาเรียกว่าน้ำนัวนะฮะ โอเค วับ วับไป มีน้ำหรือยัง น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย เพราะน้ำมันไม่แห้งนะฮะ เราจะใช้น้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะฮะอ้าว ต่อไปก็ นี่เลยเกลือนะฮะ เกลือลงไป เยอะเกินไปไหม ไม่น่าจะเยอะมั้งแล้วโอเค เกลือ เพิ่มความนัวด้วยวัตถุดิบของเรานะฮะ แทน <laughs> ถ้วยแดงของเราผสมไปเลย พอหนึ่งไปเลยโอเค <laughs> น้อยหน่อยขวดเอาแค่นี้พอนะฮะ เนี่ย ใช้แค่นี้พอ พอได้สดน้ำมันจะเป็นการแค่ กลั่นไก่นะฮะกลั่นไก่หรือตุ๋นไก่นั่นแหละ แต่เราใช้สมุนไพรแค่นี้นะไม่ได้ใช้เยอะแล้วมันจะฉุนเกินไปมันจะฉุนเกินไปหรือแบบต้องการแค่นี้ นะฮะวัตถุดิบแค่นี้ทำกินแค่นี้อ้าวโอเค อ้าวโอเคนะฮะ ใส่หม้อเลย ปิดฝา โชกปิดวาล์วแวะ โอเคทีนี้ก็ ไปที่30นาทีนะฮะ30นาที โชกเลขศูนย์ขึ้นหน้าวิ่งแสดงว่าเรา นั่งรอรับ ประทานได้เลยโอเคณช่วงเวลา ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ การทำอาหารที่ แซ่บมาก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  ที่สุดในโลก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 อ้าว เชิญรับชมต่อจากนี้ไป
สำลักควันว่า เอา รออะไรเนี่ยโยโย่นาน ปั๊บนี่คือการเสร็จขั้นตอนแล้วนะฮะ ซุปไก่สกัด ซุปไก่สกัด ตา เขียดเซิงกบ เขียดเซิงกบ ร้อนแรงเร้าใจ คน ร้อนแรงเร้าใจมากเขียดเซิงกบ ว้าว โอเค เอาโอเคนะฮะเปิดดูเลยนะฮะ แทนแทนแทนแฟะ โมเช ไอขึ้นทวนทวน ไอขึ้นทวนทวนเอาวะ อ้าวก็จะประมาณนี้แหละน้ำคุกคิกคุกคิกนะฮะ ซุปไก่สกัด ตา เขียดเซิงกบ ซุปไก่สกัดตาเขียดเซิงกบเอามันจะเป็นยังไงเอาโอเคว่ากัน อ้าวโอเคนะฮะ อันนี้คือซุปไก่สกัดของเราเอง <laughs> เราจะสกัดตรงไหนก่อน สกัดตรงตีนก่อนไหม <laughs> เหมือนจะหยาบ เรียกเลยหยาบเป็นอมตะ <laughs> โอ้ยหม้อแรงดันยังเอาไม่อยู่เลย คิดว่า เอาเรามา ตรงไหนดีวะ หาตรงที่กินง่ายๆหน่อยเถอะ โอเคหนังไก่ หนังไก่นะใช่ไหมหยิบขึ้นมาเอา จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วแล้วก็ก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำแล้วก็จกคอฮักว่ะ <laughs> โอเค เหนียวไปหน่อยนะฮะ เหนียวไปหน่อยแต่ว่า รสชาติเนี่ย perfect มาก ซดน้ำตะไคร้ เรียกว่าซดน้ำตะไคร้เนี่ยร้อนๆโอ้โห สมุนไพรมันกันแล้วว่า เสียดาย เสียดายมาก <laughs> น่าจะเปื่อยกว่านี้ <laughs> บ่กล้ากินอ้าวโอเค <laughs> ต้องทำอย่างไรกันบ้างกับข้าวของเรานะฮะ นี่คือซุปไก่สกัด ซุปไก่สกัดสกัดแล้ว ในเท่านี้ละ หอมกลิ่นตะไคร้เหรอวะอ้าวส่วนมาจากตอนหนึ่งนั่นแหละ ฟ้าบใช่ไหมฮะทีนี้ก็ พริกผงน้ำปลามะนาว เหยาะลงจากเติบหนึ่งคนละ <laughs> อ้าว ทดสอบก่อนนะฮะ สูตรนี้มันเป็นอะไร จวด ไก่นี่เหนียวมากเลย เพราะว่าอะไรไหมครับมันเป็นไก่แก่ เรียกไก่อายุเยอะๆน่ะ เหนียวมากแต่ว่าเรา ใช้วิธีแบบนี้นะฮะ แต่น้ำต้มน้ำสดอะไรเงี้ยนัวมาก นัวคักพี่น้องเอ้ย มาแบบนี้ ความเผ็ดยังเหลืออยู่เอา อีกตอนเลยนะ เอาจวด เหนียวมาก หนาบ ต้องจักรวาลโอเค อ้าวโอเคนะฮะ เดี๋ยวเนี่ย ทดสอบให้ดูว่าไก่ที่เราเอามาทำเนี่ย นะฮะมัน เหนียวมากเลยเหนียวแบบ <laughs> โอ้โห ไก่เถาไก่เถา นะฮะเดี๋ยวลองเนี่ยเทให้ดู จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วแล้วก็ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำแล้วก็จบคอฮะก็ว่า <laughs> โอเค นะฮะ
ไม่เข้าเลย เหนียวมาก เหนียวมากนะฮะเป็นตาขี้เดียดมาก เป็นตาขี้เดียดแปลว่าอะไร นะฮะเป็นตาขี้เดียดหมายความว่าน่าเกลียดมากเลยกินแบบนี้ ทำไมน่าเกลียดแบบนี้นะฮะ ความพยายามของเราเอง เอาละเสียเวลา ไปโม้หมูน้อย เขาโอเค นี่คือซุปไก่สกัดของเรานะครับ น้ำเราใส่ว่ามันจะมีน้ำสด สดน้ำตะไคร้ เหมือนว่าจะทำให้เราแบบ รู้สึกฟินขึ้นนะฮะ ส่วนนี้คือ ไก่ที่เราเอาไปตุ๋น กับตะไคร้พริกไทยใบมะกรูดนะฮะกระเทียมบ้างเล็กน้อยนะฮะ โอเค กับแก้วหลักเล็กน้อยเพื่อความสะใจ อันนี้คือ ข้าว ไก่ อันนี้ไม่ใช่ข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวต้มตะไคร้ ข้าว ไก่ไม่ใช่ข้าวไก่สมุนไพร ตะไคร้ พริกไทยดำเพราะว่า ก็ ต้องการแบบว่ายุคโควิด แล้วกินสมุนไพรเยอะๆนะฮะ เนื้อเนี่ย เหนียวแน่ 1,000,000% แต่ไม่ใช่ว่าเราจะกินไม่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรากินไม่ได้เลยนะเรายังกินได้อยู่นะฮะ หรือว่าเราก็ กินไม่ได้เหมือนกัน ค่อนข้างไข่มันห้อนว่ะ ซุปไก่สกัด ปลาเขียดเซิงกบ อ้าวโอเค โอ้โห กับเมนูที่มีชื่อว่า ซุปไก่สกัดปลาเขียดเซิงกบ กินแล้วคึกนะ กินแล้วคึกนะทราบหาตอนเรา กินแล้วคึกมันจะได้ แบบนี้กระดูกเลย แค่แหละ บายบาย
ก็บอกแล้วไง ทำไปก็ใส่ผงชูรสเยอะๆเซ โอเคแค่นี้แหละ บายบายสามกี